วันนี้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะ ก็คือนัดแบมถ่ายบ่ายโมงหลับ ไม่รับโทรศัพท์ ไม่ตอบไลน์ทีมงานด้วย เปลี่ยนชื่อเป็นแบบบวกกับกวางดีกว่า
มาปะล่ะ
มาเริ่มเลย
กักตัวอยู่บ้าน หาอะไรทำสนุกสนุกดีอ่ะเนาะดีปะ
วันนี้นะคะทีมงานจะให้เราอ่ะแข่งกัน
ครับผม โหวตมาเลยดีกว่าใครจะชนะเกมนี้กวางหรือแบมพิมพ์เข้ามาข้างล่าง
ทีมแบมค่ะ
เธอยังทีมเราเลยเหรอ
กติกาของทีมงานนะคะ คือให้อ่านภาษาไทยภายใน สามสิบ วิ ใครอ่านผิดต้องอ่านใหม่ตั้งแต่ต้น ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงชูฉุบอ่ะ
ปากกระเป๋า
เธอแพ้เริ่มก่อน
แบมต้องทำให้ได้ในฐานะพิธีกรแถวหน้าของประเทศ มาโคตรยากอันเนี้ย
สามสองหนึ่งเริ่ม
ฝนตกปรอยกรกนกคนตลกชวนดวงกมลคนผอมรอชมพรมรถมดอมดกขจรสองคนชอบรถย
ผิดปะ มันคือแบบ รอยน
รอยล
ผิดตั้งแต่ต้นเริ่มใหม่
รอยนพรมรถฝนตกปรอยกรกนกคนตลกชวนดวงกมลคนผอมรอชมพมรดมดอมดอกทนอดนอนอดกรอดกรนอยากไปอยากไปมาก
เมื่อกี้แบมได้เท่าไหร่
สองนาทีห้าสิบแปด
หนึ่ง สอง สาม ฝนตกปรอยกรกนก คนตลกชวนดวงกมล คนผอมรอชม ฝนตกปรอยกรกนก คนตลกชวนดวงกมล คนผอมรอชม ภมรดมดอม ดอกขจร สองคนชอบจอดรถตรงตรอก ยอมทนอดนอน อดกรน รอยน ภมรดมดอกหอมบนขอนตรง
ไม่รู้ข้ามแหละ
ใครมันคิดวะ
ไอต่อไอต่อ
เอามาจากไหนวะ
เก่งมากนะเนี่ย
อืมกวางเหรอ
จริง
เฮ้ยเรายังผิดเลย
ใช่
กวางได้เท่าไหร่
หนึ่งนาทีสี่สิบสามวิ
เย้ผู้ชนะคือ We are the champions my friend พึ่ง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 
หนึ่ง สอง สาม ที่จังหวัดระนองระยองยะลาได้มียักษ์ไหล ที่จังหวัดระนองระยองยะลาได้มียักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กพอยักษ์เล็กกิน ที่จังหวัดระนองระยองยะลาได้มียักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กพอยักษ์เล็กจะกินข้าวกับผัดฟักแต่ฟักผัดเป็นของยักษ์ใหญ่ระนองระยองยะลาจึงได้แต่หวาดวิตกว่ายักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กจะเข้าทำร้ายจึงส่งทหารถือเป็นแบกปูน ถือปืนแบก ที่จังหวัดระนองระยองยะลาได้มียักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กเพราะยักษ์เล็กจะกินข้าวกับ ผัดฟักแต่ฟักผัดเป็นของยักษ์ใหญ่ระนองระยองยะลาจึงได้แต่หวาดวิตกว่ายักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กจะเข้าทำร้าย อาเฮียหลีพาอาหลีเฮียไปดูผีและยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดอย่านัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝีจึงกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันจึงพาบริษัทกำจัด จำกัดมหาชนให้มากำจัดโดยวิธีที่จะทำคือชามเขียวคว่ำเช้าค่ะ ใครคิดเกมวะ
ไอ้ต่อไอ้ต่อ
ที่จังหวัดระนองระยองยะลาได้มียักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กพอยักษ์เล็กจะกินข้าวกับผัดฟักแต่ฝัก ฟักผัด
ถึงจุดนี้ละสองนาทีละ
ที่จังหวัดระนองระยองยะลาได้มียักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กพอยักษ์เล็กจะกินข้าวกับผัดฟักและ
แต่ เริ่มไหมยัง
อืม
สามสองหนึ่ง
ที่จังหวัดระนองระยองยะลาได้มียักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กเพราะยักษ์เล็กจะกินข้าวกับผัดฟักแต่ฟักผัดเป็นของยักษ์ใหญ่ระนองระยองยะลาจึงได้ หวาดวิตกว่ายักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กจะเข้าทำร้ายจึงส่งทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึกเพราะปูนโบกตึกที่ทหารถือปืนแบกมานั้นอาเฮียหลีพาย
ผิด
พา ที่จังหวัดระนองระยองยะลาได้มียักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กเพราะยักษ์เล็กจะกินข้าวผัดฟักแต่ฟักผัด
ผิด กินข้าวกับ
ที่จังหวัดระนองยะลองที่จังหวัดระนองระยองยะลาได้มียักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กเพราะยักษ์เล็กจะกินข้าวกับผัดฟัก ว่ายักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กจะเข้าทำร้ายจึงส่งทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึกเพราะปูนโบกตึกที่ทหารถือปืนแบกมานั้นอาเฮียหลีพาอาหลีเฮียไปดูผี และยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิด อย่านัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี จึงกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันจึงพาบริษัทกำจัดจำกัดมหาชนมา ที่จังหวัดระนองระยองยะลาได้มียักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กเพราะยักษ์เล็กจะกินข้าวกับผัดฟักแต่ฟักผัดเป็นของยักษ์ใหญ่ระนองระยองยะลาจึงได้แต่หวาดวิตกว่ายักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กจะเข้าทำร้ายจึงส่งทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึกเพราะปูนโบกตึกที่ทหารถือปืนแบกมานั้นอาเฮียหลีพาหลีเฮียไปดูผีและยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยา นัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี จึงกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันจึงพาบริษัทกำจัดจำกัดมหาชนให้มากำจัดโดยวิธีที่จะทำคือ ชามเขียวคว่ำเช้า ชาวขาวคว่ำค่ำ เพื่อเมื่อเช้ากินผัดฟักเย็นกินฟักผัดแล้วจึงบอกให้พ่อบอกกับแม่ว่าให้พี่ซึ่งเป็นน้องของคุณย่า ให้หาปู่ที่เป็นทวดของคุณลุงลูกแม่ยายของอาที่อยู่ระนองระยองยะลาให้มาช่วยด่วน Yeah!
ชนะไปแล้ว
เธอชนะเธอชนะ
ยี่สิบสองคือของกวาง แบมสี่สิบสาม
อืมบทลงโทษก็คือกินพริกหมดกล่องนะคะ
เดี๋ยวก่อนไม่ใช่แค่กลิ่นก็เผ็ดแล้ว
ไงไงไงกวางต้องเลือกให้
โอ้ยังอ้วน
พร้อมยัง บทลงโทษมาหนึ่งสองสามกัดกัดกัดสิ
กะละเกียว
ครับกวางชนะนะ อีพีหน้าจะตั้งใจกว่านี้
อืม บาย
บ้า
สงสาร
ชอบ
เดี๋ยวเดี๋ยว